สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนๆก็กำลังรับชมช่อง Doctor Drink Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ modify เครื่องกรองน้ำระบบ 5 ขั้นตอนนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำระบบ RO แทนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีนะครับ เครื่องกรองน้ำ ระบบ 5 ขั้นตอนนะครับผม โดยจะมีก็คือเป็นกรอง 5 ไมครอนนะครับ กรองคาร์บอน กรองเรซิน แล้วก็มีกรองคาร์บอนอีก 2 ขั้นตอนนะครับ รวมเป็น 5 ขั้นตอน อุปกรณ์อีก ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบของ RO นะครับ ซึ่งระบบ RO เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย1นะครับ เป็นกระบอก Vessel ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการบรรจุ ตัวไส้กรอง membrane ครับผม ไส้กรอง membrane เนี่ยครับผมจะใช้ยี่ห้อ Ultratech นะครับ membrane เป็นไส้กรอง RO ขนาด150 แกลลอนต่อวันนะครับ หรือประมาณสัก 560 ลิตรต่อวันนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือเป็น booster pump นะครับ เป็นปั๊มที่ใช้อัดแรงดันน้ำครับ ผ่าน membrane RO ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ ควบคุมปั๊มต่างๆนะครับ อย่างเช่น เป็น low pressure switch ตัวนี้นะครับ high pressure switch นะครับ solenoid valve ครับผม แล้วก็เป็นสายน้ำนะครับ สายยางตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัว ควบคุม flow ที่น้ำทิ้งนะครับของ membrane ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้ขนาด 450 cc ต่อนาทีครับผม ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะมีหลายขนาดนะครับ ทั้ง 300 350 นะครับ สิ่ง ที่ผมเลือกตัวนี้ก็เพราะว่า หากเราใช้เบอร์หรือว่า ใช้ flow น้อยกว่านี้เนี่ย มันก็จะทำให้ RO membrane ของเราเนี่ยตันเร็วนะครับ เนื่องจากว่ามันจะอั้นน้ำทิ้ง ไอ้ตัวนี้จะใส่ลายน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดในขั้นตอนการประกอบ RO ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาประกอบเครื่องกรองน้ำกันนะครับ โดยที่ผมจะยก เครื่องกรองน้ำ 5 ขั้นตอนตัวนี้นะครับ โดยที่จะยกชุดไอตัว post carbon ตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็นำไอชุด RO ตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปแทนแบบนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ เริ่ม ประกอบชุด RO ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำมา ประกอบ กับเครื่องกรองน้ำ 5 ขั้นตอนตัวนี้นะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ พวก booster pump ก่อนนะครับ โดยอุปกรณ์ก็จะมีนะครับตัวอะแดปเตอร์สำหรับ ปั๊ม 150 แกลลอนต่อวันนะครับ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ เพียงพอในการอัด pressure เข้าไปใน membrane ตัวนี้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนการ ประกอบปั๊มเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเมื่อกี้เป็น low pressure switch นะครับ ทำหน้าที่ในการตัดปั๊มเพื่อไม่ให้ปั๊มทำงานเมื่อเวลาน้ำขาเข้าเนี่ยขาดนะครับ อย่างผมใช้เป็นน้ำประปา หากน้ำประปาโดนตัดอะไรเงี้ยไอตัวเนี้ยก็จะเป็นสวิตช์ที่สั่งให้ปั๊มตัวนี้หยุดนะครับผม ต่อไปเป็น solenoid valve ครับผม solenoid valve ก็อาจจะ ทำหน้าที่ในการปิดเปิดนะครับ โดยที่จะเชื่อมต่อกับตัว low pressure switch ตัวนี้นะครับ ครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น high pressure นะครับ ตัวนี้ high pressure ก็ ทำหน้าที่ในการหากน้ำดื่มของเราเนี่ยครับ อั้นเยอะๆนะครับ มันก็จะสั่งให้ปั๊มหยุดทำงานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เป็นชุด RO ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันทีหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อระบบไฟกันก่อนนะครับ ขั้นตอนการต่อนะครับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเอาตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ สั่ง low pressure switch ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการต่อหัวมันไว้แล้วนะครับ เสียบเข้าไปครับผม หลังจากนั้น ก็ อะแดปเตอร์อีกตัวนะครับ ก็ไปสั่ง ให้ไอตัว solenoid valve ตัวนี้นะครับทำงานเนาะ solenoid ตัวนี้ก็จะสั่งปั๊มนะครับ โดยที่เราก็เอามาจ้ำด้วยกันเลยครับ 3 สายนะครับผม ต่อมาก็ เอาตัว solenoid valve ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับไอตัว high pressure switch นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมนะครับไฟ low pressure switch นะครับ ตัวนี้ กับ high pressure switch นะครับผม ไฟเข้ามานะครับ หากน้ำไม่พอนะครับ flow ต่ำ สวิตช์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ สั่งให้ solenoid หยุดนะครับผม แล้วก็สั่งให้ปั๊มหยุดทำงานนะครับผม อีกด้านหนึ่งก็คือหากน้ำนะครับจาก RO นะครับ เป็นน้ำ RO เนี่ยอั้นนะครับ ก็จะสวิตช์ตัวนี้ก็จะทำงานเป็น High Pressure นะครับ สั่ง solenoid นะครับ ปิดน้ำแล้วก็ปั๊มก็จะหยุดนะครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ตัว RO ตัวนี้นะครับ ทางน้ำเข้าคือทางนี้นะครับผม ส่วนน้ำดีจะออกทางนี้ และอันนี้เป็นน้ำทิ้งนะครับ โอเค ผมก็จะทำการ เสียบเข้าไป ตรง support ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อทางเข้าทางนี้ก็คือออกจากปั๊มตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สวยงามนิดนึง โอเค ส่วน ตัวนี้ก็เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ แบบนี้ทิ้งไปครับผม โอเค ส่วน เมื่อน้ำดีนะครับ ที่จริงผ่านระบบ RO เรียบร้อยน้ำดีตรงนี้ก็สามารถดื่มได้แล้วนะครับ แต่นี้ผม เห็นเขาบอกว่าไอตัว post carbon ตัวนี้นะครับ มันจะ สามารถ ทำให้รสชาติน้ำดีขึ้นนะครับ ผมจะลองติดไปดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยว หากเรากรองแล้วรสชาติเป็นยังไง ผมชอบไม่ชอบ เดี๋ยวผมจะลองมาบอกกันอีกทีเนาะ แต่ช่วงตอนนี้คือติดไปก่อนนะครับผม โดยที่นำมาเข้า ตัวนี้ เข้าไปครับผม นี่ครับ แล้วก็เอาน้ำดีนะครับ ที่ผ่านทางเข้าก็คือมันจะมีโฟบอกตรงนี้นะครับ ว่าให้เข้าทางนี้ น้ำออกทางนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ แบบนี้ครับผม โอเค ขั้นตอนก็จะมี ใส่สายน้ำดื่ม ไปประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็เสียบปลั๊กเดินนะครับรูนี้อาจจะเก็บไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วก็นำไปติดตั้งดูอีกทีนะครับผม นี่นะครับเป็นการประกอบ ระบบ RO เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมาทบทวนอีกทีนะครับ ก็คือ ระบบ RO ก็จะมีตัวไส้กรอง membrane ตัวนี้นะครับ ปั๊ม booster ปั๊มนะครับผม เพื่อที่จะอัดน้ำนะครับ น้ำเราก็จะทำการเอาเข้าทางนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำอาจจะต่อมาจากน้ำประปาบ้านนะครับผม โดยผมจะใช้น้ำประปาบ้านนะครับ มาทำการกรองเป็นน้ำดื่มนะครับ น้ำก็จะเข้ามาระบบทางนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็จะมีตัว low level switch ตัวนี้เพื่อเช็คว่าน้ำที่เข้ามาเนี่ยครับ มันขาดไหมนะครับ เหมือนแบบสมมุติผมลืมจ่ายค่าน้ำนะครับ น้ำโดนตัดไอตัว low level switch ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการสั่งให้ solenoid valve เนี่ยครับปิดน้ำแล้วก็สั่งปั๊มนี้หยุดทำงานนะครับผมเพื่อป้องกันปั๊มตัวนี้ run dry หรือว่า run แห้งนะครับ มันจะไหม้นะครับผม ต่อไปเมื่อ น้ำผ่านกระบวนการเข้านะครับ แล้วก็ผ่านการกรอง 3 ขั้นตอนก็คือมีกรอง 5 ไมครอนนะครับ คาร์บอนเรซินนะครับผม แล้วก็น้ำก็จะออกมาทางนี้นะครับ มาทางนี้นะครับผมผ่าน solenoid valve นะครับ เข้าปั๊มนะครับ ปั๊มจากปั๊มนะครับ ก็จะมาเข้า membrane RO ตัวนี้นะครับ ทีนี้ RO นะครับ น้ำทิ้งก็จะออกทางนี้นะครับผม โดยที่ flow ขาออกคือ 450 cc ต่อนาทีนะครับผม ส่วนน้ำดีนะครับ น้ำดีเนี่ย อย่างที่ผมบอกก็คือมันสามารถดื่มได้แล้วนะครับ น้ำ RO เนี่ยดื่มได้แล้ว ทีนี้ผมจะมาปรับ รสชาติน้ำดื่ม โดยที่ผ่านไอตัว post carbon ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันติดมากับการกรอง 5 ขั้นตอนนะครับผม ลองมาปรับดูนะครับว่ารสชาติของน้ำจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อ ผ่านทาง post carbon คือเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ออกไปทางนี้เป็นน้ำดื่มของเราพร้อมที่ดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ เมื่อผ่าน post carbon เนี่ยผมจะเอามาต่อกับตัว high pressure switch อีกทีนะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการหากเราต่อสายน้ำเก็บน้ำเข้าไปนะครับ เข้าไปใน แท้งเก็บน้ำนะครับ เราก็จะมีตัวสวิตช์ว่าหากแท้งเต็ม ตัวนี้ก็จะทำงานตัดระบบไฟไม่ให้ปั๊มทำงานนะครับ เพื่อไม่ให้มันกรอง เดี๋ยวมันจะปั๊มมันน้ำมันจะเกินนะครับ หากถังเก็บน้ำของเรา อยู่ต่ำกว่าระดับนะครับ ไอตัว ball valve ก็จะทำหน้าที่เปิดให้ ทำหน้าที่สั่งไอตัว high switch ตัวนี้ทำงานเปิดเพื่อที่จะกรองน้ำต่อนะครับ ประมาณนี้ครับ ปิดเปิดปิดเปิดตลอดนะครับผม หลักๆแล้วก็จะมามีประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ ลองประกอบทั้งหมดดูนะครับ จะเอาไอตัวไส้กรอง 5 ไมครอน แล้วก็คาร์บอนและ membrane มาต่อดูนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นำไส้กรองนะครับ 5 ขั้นตอนนะครับมา ประกอบนะครับผม โดยขั้นตอนแรกก็คือการผ่าน ไอตัวกรอง โพรพิลีนนะครับผม โพลีโพรพิลีนนะครับผม 5 ไมครอนก็คือการกรอง 5 ไมครอนนะครับตัวนี้จะเอาพลาสติกออกก่อนนะครับ โอเค ครับผม ก็จะใส่ไป อันนี้เหมือน จะเสียนิดนึงนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเป็นคาร์บอนนะครับเพื่อ ดักจับนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่กรองคลอรีนแล้วก็กรองสีกลิ่นรสนะครับผมปรับรสชาตินิดหน่อยนะครับผมรวมไปถึงสารแขวนลอยที่ หลุดเข้ามาจาก ขั้นตอนการกรอง5ไมครอนนะครับผม โอเค ผมก็จะ แกะพลาสติกนะครับ ไอตัวไส้กรองพวกนี้ครับก็คือหากเปลี่ยนก็คือราคาไม่แพงนะครับสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมหรืออาจจะสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้ครับราคาผมว่าก็ไม่แพงมากนะครับ ไอตัว อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับเรซิน นะครับผมเรซินตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาอธิบายว่าเรซินเนี่ย ประสิทธิภาพมันสามารถจับแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยต่อปริมาตรเรซินเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูว่าอายุการใช้งานเนี่ยครับ1กระบอกเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันมี อายุการใช้งานจริงๆแล้วเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเทียบกับคุณภาพน้ำเข้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันนะครับแต่คลิปนี้ผมจะขออนุญาตประกอบก่อนแล้วกัน ครับผมก็ฉีกพลาสติกกันเลยครับ นี่นะครับ ก็อาจจะเข้าทางนี้นะครับผม ส่วน5ไมครอนเข้าทางไหนก็ได้ครับตัวนี้ก็จะมีโอลิงนะครับป้องกันน้ำซึมนะครับผม โอเค นี้เราก็ยก ระบบ RO ที่เราเตรียมไว้นะครับผม มาประกอบ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการประกอบเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับ ซึ่งหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ